คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
สำหรับในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของการตรวจเยี่ยมนะคะแล้วก็การมอบหมายภารกิจกรมศิลปากรนะคะในการจัดสร้างพระเมรุมาตรแล้วก็สิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรและบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถและพระยานมาศค่ะเพื่อเตรียมการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์นะคะเมื่อวานนี้ค่ะท่านได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมแล้วก็มอบหมายภารกิจค่ะให้กับกรมศิลปากรนะคะในการจัดสร้างพระเมรุมาตรรวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตรและการบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถและพระยานมาศนะคะเพื่อเตรียมการสำหรับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะซึ่งการตรวจเยี่ยมครั้งนี้นะคะจัดขึ้นที่โรงราชรถพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะโดยมีนายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรนะคะพร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะภายหลังจากการตรวจเยี่ยมนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็ได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะคะเพื่อติดตามความคืบหน้าและเข้าสังเกตการค่ะขั้นตอนการสำรวจและตรวจสอบสภาพราชรถราชยานซึ่งจะต้องดำเนินการอนุรักษ์บูรณะซ่อมแซมและตกแต่งให้งดงามสมพระเกียรติค่ะโดยขั้นตอนแรกนะคะก็จะมีทีมนักวิทยาศาสตร์ภัณฑารักษ์และช่างสิบหมู่ค่ะร่วมกันสำรวจสภาพปัจจุบันของราชรถและราชยานก่อนนะคะเพื่อที่จะได้นำข้อมูลมาวางแผนงานในการบูรณะและตกแต่งให้ถูกต้องตามแบบศิลปกรรมไทยประเพณีค่ะซึ่งคาดว่าการบูรณะราชรถราชยานรวมไปถึงคานหามทุกองค์ค่ะจะแล้วเสร็จนะคะภายในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีค่ะแล้วก็หลังจากนี้นะคะจะมีการขอฤกษ์ประกอบพิธีบวงสรวงราชรถราชยานแล้วก็เครื่องประกอบพระเกียรติยศค่ะเพื่อเริ่มงานบูรณะอย่างเป็นทางการตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงามของไทยนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญค่ะของกระทรวงวัฒนธรรมและกรมศิลปากรนะคะที่ร่วมการสืบสานงานศิลปกรรมไทยแล้วก็เตรียมงานพระราชพิธีให้สมพระเกียรติสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ